สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่วิชาสังคมศึกษาค่ะ กลับมาเรียนออนไลน์กันอีกแล้วเนาะช่วงนี้นะคะ วิชานี้นะคะก็เรียนกับครูนะคะ เชื่อว่านักเรียนยังไม่เคยรู้จักครูแหละ เพราะว่าเรายังไม่เคยเรียนด้วยกันตอนนักเรียนอยู่ป.5 เนาะค่ะ ครูชื่อครูพิรลักษณ์บุญสูงนะคะ ก็จะมารับหน้าที่สอนวิชาสังคมศึกษา แล้วก็วิชาประวัติศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ซึ่งวิชาสังคมเนี่ยมันก็จะมีสาระการเรียนรู้ถึง 4 สาระด้วยกันนะคะ แต่ว่าเทอมนี้เราก็จะเรียนอยู่ 2 สาระ สาระแรกที่เราจะเรียนก็คือสาระศาสนานะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาค่ะ มา ดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็คือ 1 เพื่ออธิบายความสำคัญของพระพุทธศาสนาได้นะคะ 2. จำแนกคุณประโยชน์ด้านต่างๆของพระพุทธศาสนา และ 3. ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของพระพุทธศาสนาต่อตนเอง ครอบครัวและประเทศชาติค่ะ พร้อมแล้วเตรียมดินสอ ปากกา แล้วก็สมุดมาจดบันทึกด้วยนะคะ ค่ะบนโลกของเรานะคะไม่ได้มีแค่ศาสนาพุทธเท่านั้นนะคะยังมีอีกหลายศาสนาเลยที่ผู้คนนับถือกันนะคะนักเรียนดูสัญลักษณ์แล้วนักเรียนพอจะคุ้นหรือเปล่าคะว่าแต่ละสัญลักษณ์หมายถึงศาสนาอะไรบ้างลองตอบในใจตัวเองนะ อันนี้ศาสนาอะไร อันนี้นะคะก็คือศาสนาคริสต์ค่ะอันนี้ศาสนา อิสลามและอันนี้เป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นศาสนาพุทธนะคะ คนทั่วโลกนับถือศาสนาอะไรกันบ้างนะคะก็เอาไว้ประดับความรู้กันก่อนนะคะหลายคนนะคะอาจจะเข้าใจว่าศาสนาพุทธของเราเป็นศาสนาที่คนส่วนใหญ่ทั่วโลกนับถือนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ จำนวนของผู้คนที่นับถือศาสนาพุทธทั่วโลกนะคะมีประมาณ500ล้านคนค่ะซึ่งโลกของเรานะคะก็จะมีประชากรอยู่ถึงประมาณ 7,000 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ ศาสนาที่มีคนนับถือเยอะที่สุดในโลกตอนนี้นะคะก็คือศาสนาคริสต์นะคะมีอยู่ประมาณ 2,000 กว่าล้านคนค่ะรองลงมาคือศาสนาอิสลามนะคะมีอยู่ประมาณ 1,900 ล้านคนค่ะและรองลงมานะคะก็คือคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยนะคะ มีประมาณ 1,000 กว่าล้านคนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ก็จะมีประมาณ 1,000 กว่าล้านคนเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นศาสนาพุทธเรานะคะ แล้วก็เป็นศาสนาท้องถิ่นอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ แต่ว่าถ้าในประเทศไทยเนี่ยศาสนาที่คนนับถือส่วนใหญ่ก็จะเป็นศาสนาพุทธนะคะ อันนี้ครูให้ดูสถานการณ์ทั่วโลก เพราะว่าเวลาเราใช้ชีวิตจริงๆ เราไม่ได้เจอแค่คนที่เป็นนับถือพุทธด้วยกันใช่ไหมคะ เราก็ยังจะเจอคนที่นับถือศาสนาอื่นๆ รวมถึงเพื่อนในห้องเรียนเรา เพื่อนในโรงเรียนเรานะคะ ที่ก็ยังมีคนนับถือศาสนาคริสต์หรือว่าศาสนาอิสลามด้วยนะคะ นักเรียนคิดว่าศาสนาพุทธนะคะ มีความสำคัญหรือมีประโยชน์อะไรบ้าง ถ้านักเรียนคนไหนนับถือศาสนาอื่นนะคะ ก็เปลี่ยนคำว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาของตัวเองได้เลยนะคะ ให้ได้เรียนเขียนคำตอบมาคนละ3ข้อลงในสมุดของตัวเอง และเดี๋ยวเปิดเทอมเจอกันนะคะ แค่3ข้อเท่านั้น เขียนในแบบของตัวเองเลยนะคะ อาจจะเขียนว่า อ๋อ ทำให้ผมกลัวที่จะทำความชั่ว เพราะผมกลัวตกนรกอะไรอย่างเงี้ย จะเขียนแบบไหนก็ได้คนละ3ข้อตามคำถามนี้นะคะ จะทำให้เรียบร้อยนะนักเรียนนะ ไปต่อสำหรับความสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ ก็คือ 1 เป็นศาสนาที่คนวงเล็บนะคะ วงเล็บคนไทยส่วนใหญ่นับถือค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ประเทศของเราไม่ได้ระบุศาสนาประจำชาตินะคะ แต่ด้วยความที่คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ หลายคนจึงเข้าใจว่าประเทศเรามีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาตินะคะ จริงๆไม่ใช่เนาะ ประเทศของเราก็ยังมีคนนับถือศาสนาอื่นด้วยนะคะ แต่เป็นสัดส่วนที่น้อยลงลดหลั่นกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์ อิสลาม พราหมณ์ฮินดู ศาสนาซิกนะคะ หรือว่าจะเป็นความเชื่ออื่นๆก็มีนะคะ ความสำคัญข้อที่2ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของชาติค่ะ ก็แบ่งเป็นด้านประเพณี ด้านวัฒนธรรม ด้านนิสัยใจคอ แล้วก็ด้านวิถีชีวิตนะคะ เอกลักษณ์ของชาติก็คือเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่าโหที่นี่มันชาติไทย ที่นี่มันเป็นของคนไทยนะคะ ก็อย่างเช่นเรามีพิธีกรรมต่างๆนะคะ ประเพณีต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาพุทธนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแห่เทียนพรรษา ประเพณีชักพระ ประเพณีแห่พระธาตุนะคะ หลายอย่างก็จะเกี่ยวข้องกับศาสนาทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างที่2ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ ก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตน การแสดงความเคารพ การไหว้ การกราบนะคะ ก็ล้วนมีต้นกำเนิดมาจากพระพุทธศาสนาทั้งนั้นนะคะ 3 นิสัยใจคอค่ะ เขาบอกว่าคนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ อัธยาศัยดีนะคะ บุคลิกเหล่านี้ผ่านจาก รับผ่านมาจากการซึมซับในเรื่องของศาสนานะคะมาก่อนค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเรานับถือศาสนาอื่นเราจะเป็นคนไม่ดีนะคะ ทุกศาสนาค่ะเขาก็มีหลักคำสอนเป็นของตัวเองนะคะ โดยมุ่งหวังให้ ผู้คนเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ ในแบบที่แต่ละศาสนาเขาสอนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งสำคัญก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับจิตใจของเราด้วย อย่างอันเนี้ยเราบอกว่านิสัยใจคอของคนไทยเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจ เป็นคนใจเย็น เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน แต่เวลาเราเห็นข่าวก็คนไทยคนพุทธทั้งนั้นเลยที่ฆ่ากันตายนะคะ ดังนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะระงับความโกรธ เราจะมีสติได้แค่ไหนเวลาเราทำอะไรลงไปนะคะ และสุดท้ายค่ะ การเป็นเอกลักษณ์ของชาติด้านวิถีชีวิตค่ะ แน่นอนค่ะ พระพุทธศาสนาผูกพันเกี่ยวโยงกับชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เกิดมา คุณพ่อคุณแม่ก็จะเอาพระมา อาจจะทำบุญให้ มีการทำบุญตักบาตรนะคะ วันเกิดวันแต่งงานนะคะ จนกระทั่งงาน ฌาปนกิจศพนะคะ ก็จะมีการเชิญพระมาสวด มีอะไรทำพิธีกรรมก่อนที่เราจะเอาศพไปเผานั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าศาสนาพุทธเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะคะ 3 ความสำคัญข้อที่ 3 ก็คือศาสนาพุทธเป็นรากฐานวัฒนธรรมไทยค่ะ ก็คือการไปทำบุญที่วัดนะคะ การมีความเชื่อว่า เกิดมาเป็นผู้ชายเนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องบวชนะคะ อะไรเหล่านี้ก็เป็นรากฐานความคิดความเชื่อของคนในสังคมค่ะ เป็นศูนย์รวมจิตใจด้วยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าวัดเนี่ยสมัยก่อน เราไม่มีห้างสรรพสินค้าหรือว่าลานกิจกรรมใช่ไหมคะ วัดก็จะเป็นสถานที่สาธารณะที่สำคัญที่คนในชุมชนก็จะมาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างเช่นในรูปนี้ก็จะมีการก่อเจดีย์ทราย การไปทำความสะอาด ไปบำเพ็ญประโยชน์นะคะ รวมถึงการพัฒนาจิตใจของตัวเองด้วยนะคะ เช่นการไปนั่งวิปัสสนา นั่งสมาธิเป็นต้นนะคะ วัด โทษค่ะ ศาสนาพุทธนะคะ ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรม เป็นเอกลักษณ์สำคัญของชาติไทยนะคะ ที่ทำให้เกิดสถาปัตยกรรมสวยงามต่างๆขึ้นมา สถาปัตยกรรมก็คือสิ่งก่อสร้างค่ะ เราก็มีเอกลักษณ์เป็นของเรานะคะ อันนี้เราจะเห็นว่าเป็นบริเวณของรูปของพระบรมมหาราชวังนะคะ ก็จะมีส่วนของวัดพระแก้วอะไรอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลย นี่ครูหาแต่รูปสวยๆมาให้นักเรียนทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะว่ามันมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็มีต้นกำเนิดมาจากแรงศรัทธาของศาสนาทั้งนั้นเลยค่ะ ที่ทำให้วัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยออกมาแบบนี้นะคะ ก่อกำเนิดเป็นลายไทยเป็นอะไรขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นวัดแล้วก็พระพุทธรูปนะคะ โบราณ อันนี้คุ้นหูคุ้นตากันดีนะคะ วัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ นอกจากนี้นะคะ มรดกทางวัฒนธรรมที่ว่าอาจจะไม่ใช่แค่สถาปัตยกรรม พระพุทธรูปเจดีย์ต่างๆนะคะ แต่อาจจะรวมไปถึง การปฏิบัติตนของชาวพุทธด้วยนะคะ เช่นเราจะมีการเวียนเทียนที่วัดนะคะ ในวันสำคัญทางศาสนา หรือการก่อให้เกิดประเพณีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะคะ เช่น อันนี้ก็เป็นประเพณีชักพระนะคะ โด่งดังในภาคใต้ก็จะทำกันเยอะหลายจังหวัด อย่างในรูปนี้ก็จะเป็นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ นี่ก็เป็นประเพณีการ แห่ผ้าขึ้นห่มพระธาตุนะคะ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สวยงามนะคะ ทำให้เกิดความร่วมมือร่วมใจความสามัคคีของคนในชุมชนด้วยเนาะ และสุดท้ายนะคะ ศาสนาพุทธเนี่ยถือเป็นหลักในการพัฒนาชาติค่ะ ที่เราจะเอาหลักธรรมคำสอนต่างๆในทางพุทธศาสนามาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต รวมถึงการปลูกฝังเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กๆเยาวชนเพื่อให้เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะคะ เรามาดูศาสนสถานของศาสนาอื่นกันบ้างเนาะนักเรียนเนาะ ศาสนาอื่นนะคะก็มีการ ทำพิธีกรรมต่างๆในศาสนสถานของตัวเองนะคะ อย่างในศาสนาคริสต์ ศาสนสถานของศาสนาคริสต์เราก็จะเรียกว่าโบสถ์ใช่ไหมคะ แต่ละพื้นที่ทั่วโลกเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ ศาสนาคริสต์เนี่ยโดยส่วนใหญ่คนที่นับถือก็จะอยู่ในฝั่งทวีปยุโรป ทวีปอเมริกานะคะ แล้วก็ เป็นทวีปออสเตรเลียก็จะนับถือศาสนาคริสต์เยอะค่ะ ศาสนาคริสต์เนี่ยมันมาพร้อมกับการ เผยแพร่อาณานิคมในช่วงยุคก่อนนะคะ มันก็เลยทำให้ศาสนาติดเข้ามาด้วยนะคะ คนก็เลยนับถือกันเยอะ ส่วนอันนี้ ก็เป็นพิธีนมาซหรือว่าละหมาดของชาวมุสลิมค่ะคำว่ามุสลิมเป็นคำที่เราเรียกใช้คนที่นับถือศาสนาอิสลามเราจะเรียกว่าชาวมุสลิมนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าภายในมัสยิดซึ่งเป็นศาสนสถานของเขาเนี่ยไม่มีผู้หญิงอยู่เลยนะมีแค่ผู้ชายเท่านั้นนะคะที่จะเข้าไปทำการละหมาดหรือการ ระลึกถึงพระเจ้าของเขานะคะส่วนผู้หญิงก็ทำอยู่ที่บ้านเนาะศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลามก็เป็นสองศาสนาที่เชื่อว่าโลกของเรานะคะมีพระผู้สร้างคือมันต้องมีคนสร้างแหละไม่งั้นไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นมาได้นะคะ รวมไปถึงศาสนาพราหมณ์ฮินดูด้วยก็เชื่อว่าโลกของเรามีผู้สร้างเหมือนกันนะคะส่วนศาสนาพุทธเราไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องของพระผู้สร้างแต่เรามองว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ แล้ว ก็เลยกลายเป็นศาสนาที่ไม่ได้พูดถึง พระเขาเรียกว่าอะไรพระเจ้านะคะแต่พูดถึงตัวของศาสดาก็คือพระพุทธเจ้าที่คอยเป็นแบบอย่างให้เราทำตามเพื่อที่จะบรรลุธรรมได้นะคะ อันนี้ก็เป็นพิธีกรรมของชาวอินเดียศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเป็นศาสนาที่มีความเชื่อแยกย่อยออกไปเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นการบูชาพระศิวะนะคะ พระพรหม เนาะ หรือว่า พระอะไรอีกพระวิษณุนะคะอันนี้อย่างในรูปนี้ก็เป็นการบูชาพระพิฆเนศซึ่งเป็นลูกของพระศิวะอีกทีหนึ่งอย่างนี้เนาะก็มีหลากหลายความเชื่อแยกย่อยออกไปในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะศาสนาอื่นๆก็มีหน้าที่ในการ เรียกได้ว่าเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของทุกคนเหมือนกันนะคะอย่างในศาสนาคริสต์ถ้าเราจะแต่งงานเราก็ต้องไปแต่งที่โบสถ์ใช่ไหมคะไปแต่งต่อหน้าบาทหลวงต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจยืนยันความรักของเราทั้งสองคนอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้ก็เป็นพิธีฮัจญ์ของศาสนาอิสลามค่ะ1ปีจะทำแค่ครั้งเดียวนะคะไปประกอบพิธีกันนู่นเลยประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ก็จะมีชาวมุสลิมทั่วโลกที่มีความพร้อมในเรื่องของสุขภาพกาย ร่างกายแข็งแรงและการเงินที่ดีนะคะที่จะตีตั๋วไปเข้าพักโรงแรมได้นะคะก็จะไปประกอบพิธีฮัจญ์นะคะก็เป็นการระลึกถึงการประกาศศาสดาของนบีมูฮัมหมัดซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์โทษค่ะศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะ แต่ว่าโควิดที่ผ่านมาเนาะปีที่แล้วพิธีนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปนะคะจากคนเคยไปเป็นแสนๆคนเนี่ยก็เหลือแค่1,000 คนนะคะ ก็เป็นไปตามสถานการณ์โควิด ค่ะ อันนี้นะคะ ก็เป็นวัดแขกที่สีลม หรือว่าเป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ที่อยู่ที่ประเทศไทยของเรานะคะ ก็เป็นที่ฮอตฮิต คนนิยมไปขอพรกันมากนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จบเรื่องของความสำคัญของศาสนา เอาละค่ะ เราก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะ ทบทวนกันใหม่นะคะ ความสำคัญของพระพุทธศาสนามีอยู่ 6 ข้อด้วยกัน ก็คือ 1. เป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ 2. ถือเป็นเอกลักษณ์ของชาติ 3. เป็นรากฐานทางวัฒนธรรม 4. เป็นศูนย์รวมจิตใจนะคะ 5. เป็นมรดกทางวัฒนธรรม และ 6. ถือเป็นหลักสำคัญในการพัฒนาชาติไทยนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลย หน้าที่ 11 หน้าที่ 12 นะคะ นี่ เป็นชุดกิจกรรมของเราแล้วเดี๋ยวเปิดเทอมนักเรียนค่อยเอามาส่งนะคะ ในชุดกิจกรรมนี้เนี่ย นักเรียนที่นับถือศาสนาอื่นนะคะ นี่ก็เป็นชุดกิจกรรมเนาะ นักเรียนเปลี่ยนคำว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ตัวเองนับถือได้เลยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเนาะ เพราะว่าหนังสือมันทำมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้านักเรียนนับถือศาสนาอิสลามหรือศาสนาคริสต์ นักเรียนก็ ทำไปตามศาสนาของตัวเองนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ